เริ่มต้นด้วยข่าวของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่เดินทางเข้าร่วมการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียน 10 ประเทศกันนะครับ โดยจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาใช่ไหม
ใช่ครับ โดยท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลครับผู้บัญชาการทหารอากาศครับร่วมแสดงวิสัยทัศน์กับผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนในจำนวน 10 ประเทศ ภายใต้หัวข้อครับการส่งเสริมการแบ่งปันข้อมูลและความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศอาเซียนเพื่อสันติภาพและการพัฒนาครับผม
ครับก็เป็นการประชุมของผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนซึ่งจัดครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 21 นะครับณ เมืองเสียมเรียบราชอาณาจักรกัมพูชา ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศในอาเซียนในการรับมือนะครับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงมากขึ้นในปัจจุบันกองทัพอากาศเองก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันความร่วมมือครั้งนี้นะครับโดยการปรับปรุงสนามบินน้ำพองให้เป็นศูนย์ฝึกของอาเซียนนะครับเพื่อให้ประเทศสมาชิกได้พัฒนาทักษะและมาตรฐานในการปฏิบัติงานร่วมกัน การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารโดยการฝึกอบรมร่วมกันนะครับจะทำให้ประเทศสมาชิกนั้นมีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินการดังกล่าวจะช่วยสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับประชาชนในภูมิภาคอาเซียน
ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เรานำมาฝากนะครับจากประเทศกัมพูชานะครับการประชุมนะครับผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนนะ
ใช่